เป็นเวลานานมาแล้วที่ถนนพระรามสองซึ่งเป็นเส้นทางหลักเชื่อมสู่ภูมิภาค มีปัญหาจราจรติดขัดจนเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ของประเทศโดยตรง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจึงมีนโยบายให้กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เร่งแก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงโดยเร็ว โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติการก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษ หมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียน บ้านแพ้ว ช่วงเอกชัย บ้านแพ้ว โดยให้กรมทางหลวงใช้เงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง มาดำเนินการในส่วนของงานโยธา การแก้ปัญหาจะดำเนินการบนถนนพระรามสอง ตลอดแนวเส้นทาง และเชื่อมต่อเข้ากับโครงข่ายทางพิเศษ ทางหลวงพิเศษ และทางหลวงแผ่นดิน รวมระยะทาง เก้าสิบจุดแปด กิโลเมตร ดังนี้ เริ่มจากโครงการทางพิเศษ สายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ระยะทาง สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เข้าสู่โครงการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเช่นเดียวกัน ต่อเนื่องไปยังโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ซึ่งจะลงนามสัญญาก่อสร้างงานโยธา ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และในอนาคตจะเชื่อมต่อไปสู่โครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงบ้านแพ้ว ปากท่อ ซึ่งสิ้นสุดที่ทางแยกวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี มีแผนเริ่มก่อสร้างในอีก ห้า ปี วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงคมนาคมได้จัดให้มีการลงนามในสัญญาก่อสร้างและข้อตกลงคุณธรรม ระหว่างกรมทางหลวง บริษัทผู้รับจ้างก่อสร้าง และผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรม โดยโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงเอกชัย บ้านแพ้ว มีระยะทางรวม สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน และมีแผนเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งออกเป็น สิบ ตอน ดังต่อไปนี้ ตอน หนึ่ง ระยะทาง สองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ผู้รับจ้าง บริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่จำกัด มูลค่างาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ตอน สอง ระยะทาง สองจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้ากรุงธนไทย มูลค่างาน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ตอน สาม ระยะทาง หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้า วี เอ็น มูลค่างาน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท ตอน สี่ ระยะทาง หนึ่งจุดสองหก กิโลเมตร ผู้รับจ้าง บริษัทกรุงธนเอนจิเนียร์จำกัด มูลค่างาน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ตอน ห้า ระยะทาง หนึ่งจุดหกหก กิโลเมตร ผู้รับจ้าง บริษัทบางแสนมหานครจำกัด มูลค่างาน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ล้านบาท ตอน หก ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้า ยู เอ็น เอ เอส ไอ มูลค่างาน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ตอน เจ็ด ระยะทาง หนึ่งจุดสี่สาม กิโลเมตร พร้อมสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ผู้รับจ้าง บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มูลค่างาน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ตอน แปด ระยะทาง สองจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้า ซี ซี เอส พี The ซี อี ซี มูลค่างาน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท ตอน เก้า ระยะทาง สองจุดหนึ่งสี่ กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้า ซี เอ็ม ซี ที บี ที ซี มูลค่างาน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท และตอน สิบ ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร ผู้รับจ้าง กิจการร่วมค้า เอส เค มูลค่างาน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท รูปแบบโครงการเป็นทางยกระดับบนถนนพระรามสอง ขนาด หก ช่องจราจรไปกลับตลอดเส้นทาง โดยมีสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน บริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด พร้อมด้วยด่านเก็บค่าผ่านทางและทางขึ้นลง สี่ แห่ง ซึ่งกรมทางหลวงจะบริหารจัดการอย่างรัดกุมระหว่างการก่อสร้าง เพื่อลดปัญหาการกีดขวางจราจรและอุบัติเหตุ ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ภายหลังงานโยธาแล้วเสร็จ กรมทางหลวงจะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนด้วยรูปแบบ พี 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 ในการดำเนินงานและบำรุงรักษา รวมทั้งการเก็บค่าผ่านทางด้วยระบบ เอ็ม โฟลว์
ตอนนี้เส้นทางรถบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติด แต่ตอนนี้ถ้ามีเส้นทางตัวใหม่ขึ้นมาก็น่าจะดีขึ้น ในภายภาคหน้านะครับ สะดวกมันจะสะดวกไประยะยาว
อยากให้โครงการนี้เสร็จไวๆค่ะ จะได้เดินทางสะดวก แล้วก็การเดินทางบนมอเตอร์เวย์ก็ปลอดภัยมากกว่าค่ะ
มองเห็นถึงความปลอดภัยแล้วก็ความใส่ใจที่ทางกรมทางหลวงให้กับทางประชาชนเนาะแล้วก็การให้บริการนะคะรู้สึกว่าเรามั่นใจค่ะแล้วก็ใช่
ค่ะ ว่าเราต้องปลอดภัยอ่า
ก็ขอแนะนำประชาชนที่เดินทางไปใต้นะครับให้ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วจะคล่องตัว แล้วการกลับบ้านก็จะเร็วกว่านี้ขึ้นครับ เยี่ยมมากครับ
โครงการนี้จะสร้างทางเลือกใหม่ให้กับการเดินทางและขนส่งจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ ด้วยการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมมาตรฐานสูง และจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนพระรามสองได้อย่างยั่งยืนต่อไป